การเดินเล่นในสวนดอกไม้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือจะทำให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใสนะครับ อันนี้ในทางร่างกาย ในทางจิตใจก็จะทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเพลิดเพลินด้วยนะครับ เมื่อเห็นสิ่งสวยๆงามๆไม่มีมลพิษในทางสายตานะครับ อันนี้ก็คือไม่มีมลพิษในทางสายตาจะทำให้ มีผลดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพใจนะครับ อันนี้ก็ ประโยชน์ของสวนดอกไม้ ผู้ใด ที่เคยได้เดินสวนดอกไม้ก็จะรู้สึกว่า สวนดอกไม้นี่มันต่างกับสิ่งที่มันพลุกพล่านนะ มันต่างกัน ได้ประโยชน์ในทางร่างกายด้วย และก็ได้ประโยชน์ในทางจิตใจด้วยนะครับ อันนี้ก็ ใคร ที่ยังไม่มีเวลาไปเดินสวนดอกไม้ก็ หาเวลาไปเดินสวนดอกไม้นะครับ จะได้มีร่างกายที่ สดชื่นแจ่มใส แล้วก็จิตใจด้วยในทางจิตใจด้วยก็จะ มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของ ใน ทางธรรมชาติ ที่มนุษย์กับธรรมชาตินี่ก็อยู่คู่กันมานานแล้วครับ แต่ว่าบางครั้งสิ่งที่มันวุ่นวาย สิ่งที่มันเป็นมลพิษ